สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีพาร์ครัตนาธิเบศร์นะครับผม ห้องนี้อยู่ตึก B Boy ชั้น 23 นะครับ เป็นห้องมุมเลย มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ห้องมุมคือไม่มีห้องไหนอยู่ตรงข้ามเราเลยครับ ออกจากลิฟต์มาเลี้ยวขวาห้องสุดท้ายเลย ตึก B ชั้น 23 โครงการนี้หน้าโครงการจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT บางกระสอนะครับผม ห้องไซส์ขนาด 23 ตารางเมตรครับ ตกแต่งสวยมากๆครับ ห้องมุมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็น built-in ทั้งหมดครับ ตรงโซนนั่งเล่นก็จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์อยู่ด้านบนนะครับ มีโต๊ะทำงาน built-in 1ตัวครับผม พร้อมกับโซฟา โซฟาก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ เลื่อนออกมาได้ครับ แล้วก็ภายในห้องจะแถมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ AIS ให้ด้วยนะครับ ไม่คิดราคาเพิ่มนะครับผม แอร์ห้องนั่งเล่นก็จะมี 1 ตัวครับผม แล้วก็ตรงทีวีก็จะ built-in ตามนี้เลยครับ สวยๆไปเลย แล้วก็ในส่วนของ ห้องครัวครับ ก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ครัว มีโต๊ะทานข้าว โต๊ะทานข้าวนี้ก็ built-in นะครับผม built-in เข้ารูปเป๊ะๆเลย แล้วก็แอร์ตรงนี้เป็นของมิตซู ตรงนี้ built-in ชั้นวางของเก็บตู้เก็บของสวยมากๆครับ ตู้เย็นเป็นแบบ 2 ประตูนะครับ เป็นของตัว Sharp Inverter แล้วก็มีเครื่องซักผ้าฝาหน้าครับผม เครื่องซักผ้าฝาหน้า ระเบียงห้องวิวจะเป็นระเบียงทิศใต้นะครับ วิวจะเป็นวิวหน้าโครงการก็คือจะมองเห็นรถไฟฟ้าครับ อันนี้ตึกที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตึก A นะครับผมของเราเป็นตึก B เรียกว่าวิวนี้ไม่โดนแดดตลอดวัน อันนี้ ด้านล่างโครงการก็จะประมาณนี้ครับ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์มาตรฐานนะครับผมก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นครับผม ห้องนี้ built-in ค่อนข้างสวยเลย ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นมีฟูกนอนไซส์มาตรฐาน 5 ฟุตครับผม พร้อมกับตัวท้ายเตียงเนี่ยทำเป็นชั้นวางของและเป็นตู้กระจกแบบ built-in สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิด ได้ จะเป็นบานสไลด์ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์เปิดปิดสวยๆไปเลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็ built-in อยู่ท้ายเตียงครับ พร้อมกับมีแอร์อีกหนึ่งเครื่อง ในตรงเตียง แล้วก็หัวเตียงเนี่ยเจ้าของเขา built-in สูงชนฝ้าเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่องเก็บของอ่ะ เราสามารถเปิด เก็บของได้อ่ะ แบบดีอ่ะทำสวยมากๆครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าที่ 7,000 บาทนะครับ สภาพห้องจริงสวย ผมมั่นใจว่าสวยกว่าที่เห็นแน่นอนครับผม ภายในห้องคือมีเฟอร์นิเจอร์ครบ มีเครื่องซักผ้าด้วย เป็นห้องมุมด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมีอินเทอร์เน็ตให้ฟรี เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ารายเดือนก็เดือนหนึ่งประมาณ 600 บาทละ แต่นี้เจ้าของแถมให้ด้วย ปล่อยเช่าแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถขอติดต่อนัดชมห้องจริงได้กับผมนะครับผมตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ